สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนจ้า วันนี้สิพามาเก็บดอก ฟันสิงโตจ้าพี่น้องนี่จ้ะ สิไปเฮ็ดชาจ้ะพี่น้องจ้า นี่พามาเก็บดอกฟันสิงโตกับ ต้นมันไป แกงกินจ้ะพี่น้อง มาจ้ะดอกกำลังเหลืองๆงามๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋านี่นะ ดอกฟันสิงโต เดี๋ยวไปเฮ็ด ชากินพี่น้อง แก้ ไข้หวัด แก้เกาเป็นโรคเกาแค่นอนบ่หลับพี่น้องจ๋า มีประโยชน์ นี่จ้ะ มาพี่น้องจ๋ามาซอยกันเก็บดอกฟันสิงโตเหลืองอารามไปหมดเลยจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ อากาศเดี๋ยวมีเดี๋ยวบ่มีจ้ะ มากับหมาหน่อยพี่น้อง น้องมา เก็บมวนเลยจ้ะ นี่สิเก็บดอกมันไปเฮ็ดชาหรือไปเฮ็ดน้ำผึ้งพี่น้องจ๋า จ้ะ มาเก็บดอกฟันสิงโตกันจ้า เหลืองอลามเต็มเลย โอ้ลม เป็นตาย้านเถอะจ้ะ ว้ายหมาน้อยช่วยเก็บ เพชรน้ำผึ้งก็ได้แล้วพี่น้องจ้ะ เพชรน้ำผึ้ง กลิ่นหอมคือน้ำผึ้งเลยจ้ะ จ้ะ เป็นสมุนไพรทางยาจ้ะ แย่งผึ้งกินพี่น้อง เหลืองอร่ามเลยพี่น้องจ๋า แดดเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปพี่น้อง อากาศบ่ค่อยดีจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวสรรพคุณมันสิเขียนไว้ใต้คลิปเด้อพี่น้องจ๋า ผู้ใดอยากรู้ก็เข้าไปอ่านใต้คลิปเด้อจ้ะ เขียนไว้ใต้คลิป อันนี้ที่ฮู้มันก็ศึกษาในกูเกิลกับมีหนังสือนะพี่น้อง ซื้อหนังสือมาจ้ะ มีประโยชน์อีหลี บ่มีผลข้างเคียงหยังเลยจ้ะ ผักฟันสิงโตมีประโยชน์จ้ะ กอนี่พี่น้อง แย่งผึ้งกินจ้ะ ขออภัยผึ้ง แบ่งกิน แบ่งกันกิน ดอกไม้มีประโยชน์ ไปเฮ็ดชาไว้จะกินพี่น้อง แก้ไขแก้หวัดจ้ะ ช่วง ดอกอันนี้ถ้าถืกแดดพี่น้องเขาสิบานจ้ะ ถ้าบ่มีแดดเขาสิบ่บานนะจ๊ะ ดอกฟันสิงโต บ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดชาหรือไปเฮ็ดน้ำผึ้งดีพี่น้อง เบิ่งก่อนจ้ะ เก็บไปก่อน ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งจ้ะ ต้องเก็บไว้ ของมีประโยชน์สมุนไพร